มาเหลืออีกสองเปิดสุดท้ายนะครับทุกท่านจ๋า โอ้ย จัดเต็ม เชี่ย เซ็ตถึงกับเซ็ตเลยนะ โอ้ยรอบนี้รางวัลเซนมาเลยนะผมนะรางวัลเซนคือรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับผมนะทุกท่านจ๋า หัวเย็ดเค หวดมาเป็นแสนโอ้ยสองแสนทะลุสองแสน เชี่ย
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่พี่แตงกวากันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกม Hot Fiesta นะครับผมนะเพื่อนจ๋าเออมา ซื้อไปเลยนะจ๊ะเออก็ซื้อไปเลยนะฮะ มา เรามาลองเล่นอ่าย้ายค่ายมาเล่น พี พี ดูบ้างนะครับ มา มาดูกันว่าม้าจะลงเยอะหรือเปล่า <laughs> วันนี้อยากขี่ม้านะจ๊ะม้าโพนี่เลย <laughs> บวกไปเยอะๆสวยมา สิบสาม free spin นะครับผมนะรอบนี้มาถึงก็ได้สิบสามรอบเลยนะ โอเค ลุย อือโอ้โห ม้ากูอยู่ไหนเนี่ย เออม้ากูลงแล้วเพื่อนเลยม้ากูมาแล้ว มา โอ้ยมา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 กูมาเยอะจัดเลยเพื่อนเลยเมกาวันรอบนี้โอ้โหเย็ดครี มาดิครับสองหมื่นแปดกูมาแล้วเพื่อน มามีม้าอีกไหมมีม้าอีกไหม ไองามไส้โอ้โห มึงไปอยู่กระจุกอะไรกันตรงนั้นล่ะเพื่อน สวย ดอกนี้โอ้โห มา รางวัลไหนอีกนะเพื่อน อืม เย็ดครี หมื่นหกเพื่อนเลย ห้าหมื่นสามนะ กูว่ากำไรแน่ๆหรอวะวันนี้ โอ้ยมาจะเต็มเพื่อนๆเลยไหนอีกรอบ เปิดระเบิดเปิดระเบิด เออ สวยดีฮะ นั่นแหละโอ้ยแจมแมววู้ เฮีย สองหมื่นรอบนี้แปดหมื่นห้าระเบิดเลยกำไรกูมาหมื่นหนึ่งระเบิด สัตว์ มาดิโอ้ยจะหนักจะเต็มนะฮะเพื่อนจ๋ารอบนี้ วันนี้มาแบบเต็มกราฟบอกเลยว่าเต็มกราฟอือแจ๋ว มา มีไหมมีไหม ปึ๊บปั๊บเย็ดเคไม่มีว่ะ มาเหลืออีกสองเปิดสุดท้ายนะครับทุกท่านจ๋า โอ้ย จัดเต็ม เชี่ย เซ็ตถึงกับเซ็ตเลยนะ โอ้ยรอบนี้รางวัลเซนมาเลยนะผมนะรางวัลเซนคือรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับผมนะทุกท่านจ๋า โอ้ยเย็ดเค หวดมาเป็นแสนโอ้ยสองแสนทะลุสองแสน เชี่ย คือเต็มคาราเบลเลยนะฮะ ช็อตเมื่อกี้ โอ้ มาดิ ชิมาอีกรอบหนึ่งโหโคตรสุดโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตราย หุยเกิน มา ดอกนี้ไม่อยู่สองหมื่นไม่อยู่นะฮะรอไปสองหมื่นสาม มาดิโอ้โหอะไรมันจะปังขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห มาอีกแล้ว มา เข้าทุกเปิดระเบิดทุกไม้ เชี่ยวันนี้กำไรสองแสน โคตรสุดอ่ะเออโคตรสุดอ่ะเพื่อนๆมา มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหสองแสนห้า <laughs> กำไร รับปากแล้วกูเย็ดเค มา อีกสักรอบไหม กดหมุนไปก่อนธรรมดาไป กดหมุนไปธรรมดาเลยแล้วกันไม่มีอะไรทำ มา กูจะได้โบนัสจังวะ รับแรกซื้อ รับสองขอ ขอปั้นธรรมดาเลยนะ เพื่อมันจะได้โบนัส <laughs> เพื่อมันจะฟุกเพื่อมันจะฟลุก โอ้โห เชี่ยหมื่นสาม แจ๋ว โคตรเอาอ่ะ มา โอ้โห เสียดาย ผู้ชายไม่มานะ แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮียโบนัสมาตัวเดียว กูนี่สะดุ้งหยงเลยนะเวลาโบนัสมาเลยเพื่อน โอ้โหอ่ะโอเคก็ตีไปได้กลมๆแล้วกันนะครับนะสำหรับกำไรเราวันนี้นะครับโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะนะคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะละละนะเออ กำไรบานเบอร์เย็ดเก้วันนี้โอ้โหปลื้มเลย อ่ะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันสำหรับวันนี้ผมก็กราบสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย